สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการ Light for Life ใส่ใจทุกชีวิตครับ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจากการใช้พลังงานไฟฟ้านั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ครับ และ PEA ก็ใส่ใจมาโดยตลอดครับ โครงการต่างๆ เพื่อดูแลและสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ไฟจึงเกิดขึ้นมาอย่างมากมายครับ อย่างเช่น ชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญ แต่จะมีความสำคัญต่อผู้ใช้ไฟอย่างไรนั้น เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ นอกจาก PEA จะมีภารกิจหลักด้านบริการพลังงานไฟฟ้า PEA ยังสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชน ภายใต้แนวความคิดที่ว่า เติบโตอย่างยั่งยืน ร่วมกับชุมชน สังคม และพันธมิตร กิจกรรมชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ PEA ให้ความสำคัญ โดยเป็นความร่วมมือระหว่าง PEA กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ภายใต้นโยบาย Zero Accident หรืออุบัติเหตุเป็นศูนย์ดำเนินการต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปี 2559 โดยเจ้าหน้าที่ PEA ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จัดฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย ให้แก่ข้าราชการ ผู้นำชุมชนและประชาชน รวมถึงหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ในพื้นที่รับผิดชอบของ PEA จำนวน 1,200 คนต่อปี และทำการฝึกอบรมนักเรียน นักศึกษาจากสถาบันการศึกษาในสังกัด และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา รวม 3,700 คนต่อปี และนำนักเรียนที่ผ่านการอบรม ให้บริการตรวจสอบ และแก้ไขอุปกรณ์ไฟฟ้าในครัวเรือน โรงเรียน อาคารต่างๆ ภายในชุมชน ไม่น้อยกว่า 300,000 ครัวเรือนต่อปี ซึ่ง PEA มีเป้าหมายรวม 1 ล้านครัวเรือน ในพื้นที่ให้บริการทั่วประเทศ เพื่อหวังปลูกจิตสำนึก มุ่งเน้นให้ประชาชนและเยาวชน ได้ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างถูกต้อง ปลอดภัย และประหยัด รวมถึงมีส่วนร่วมในการลดภาวะโลกร้อนอย่างยั่งยืนอีกด้วย PEA หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ากิจกรรมชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA จะช่วยกระตุ้นเตือนให้หน่วยงานและประชาชนในเขตรับผิดชอบของ PEA นั้น ได้รู้วิธีการป้องกันอุบัติเหตุ และอุบัติภัยจากไฟฟ้า และรู้ถึงการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยได้อย่างถูกวิธีนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น โดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนั่นเองครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆของ PEA ได้ในรายการ Light for Life ใส่ใจทุกชีวิต ในวันจันทร์และอังคารเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาสำหรับผมแล้วครับ สวัสดีครับ